สาธุ เอาละค่ะวันนี้เรามีผู้โดยสารเพิ่ม2ท่านนะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่เขื่อนห้วยสมงค่ะ หรือว่านฤบดินทรจินดานะคะ เป็นอ่างเก็บน้ำที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ โอเค และณตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ คุณลูกอาจจะดูงงไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าทำตามคำสั่งทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจุ๊บโบกมือ bye bye อะไรต่างๆนะคะ ส่วนคุณกาก้าแล้วก็เลดี้นะคะ พร้อม landing เข้าสู่เขื่อนห้วยสมงแล้วค่ะ โอเคค่ะ ไปเล่นน้ำกันได้เลยค่ะ สำหรับบรรยากาศโดยรอบของวันนี้นะคะ มีพื้นที่ความกดอากาศต่ำมากทำให้เกิดฝนมากถึง 70% ของพื้นที่ เอาไม่ใช่เหรอ <laughs>
เลดี้ ป่ะ กลับบ้านเร็วป่ะ
ไม่ยอมกลับ ไม่อยากกลับ
และนี่ก็เป็นการลงน้ำครั้งแรกนะคะของเลอา หน้าตาดูมีความสุขไหมคะ ระหว่างคุณพ่อกับคุณลูก ใครมีความสุขมากกว่ากันคะ ส่วนคุณกาก้านะคะ ก็ดูจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่เหมือนมาทำตามหน้าที่ค่ะ ระหว่างที่พี่ๆเล่นน้ำกันอยู่นะคะ กาก้าก็แอบเนียนค่ะวิ่งหนีนะคะ และนี่ก็จะเป็นธรรมเนียมทุกครั้งนะคะ ที่จะต้องแอบวิ่งไปอุ้มแล้วก็ลงน้ำอยู่ทุกครั้งเสมอไปค่ะ เก่งกับหมากล้ากับเด็กก็ต้องผู้ชายคนนี้นั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าการทรมานหมาในการว่ายน้ำในครั้งนี้ ก็เป็นการฮีลจิตใจของมนุษย์คนหนึ่งได้เหมือนกันนะคะ ดูสิคะ สังเกตสายตาคุณกาก้าไหมคะ ร้องขอความช่วยเหลือเป็นอย่างยิ่งค่ะ แต่ไม่มีใครช่วยเหลือได้เลยนะคะ ในจังหวะนั้น หันมาทรมานเด็กกันบ้างค่ะเอาลองเอาขาจุ่มลงน้ำสิคะ แต่โชคดีไปค่ะเผอิญว่าเด็กน้อยคนนี้ชอบเล่นน้ำนะคะ แม้เป็นการเอาขาจุ่มลงน้ำเฉยๆเองก็ตาม
นอนแล้วไป
Shake hand Shake hand โอเค
หลังจากที่เรามาพักผ่อนหย่อนใจกันอยู่ตรงนี้หลายชั่วโมงนะคะ ก็ได้ถึงเวลากลับบ้านกันแล้วล่ะค่ะ
กลับบ้านมา กลับบ้านเร็ว กลับบ้าน ไป ไปไหนเรา กลับบ้าน <laughs> เฮดี้ โอ้ย กล้า มา กลับบ้าน เดดี้มาเร็ว วันอื่นค่อยมาใหม่ มาเร็ว เดดี้
โชคดีนะคะที่วันนั้นเอาเชือกคล้องคอหมาไปด้วยค่ะ จะได้ง่ายต่อการตามหมากลับบ้านนะคะ ถ้าบ้านไหนวิ่งตามหมาไม่ทันนะคะ แนะนำให้เอาเชือกจูงคอหมาแล้วก็จูงหมาแบบนี้นะคะ ดูตามตัวอย่างค่ะ เห็นไหมคะวิธีการจูงหมาที่ถูกต้อง